Good morning. How are you today? I'm very well, thank you. Sit down. Okay, class, nice to see you again and welcome to the English class. ค่ะก็สวัสดีนักเรียนแล้วก็สวัสดีนักเรียนปลายทางรวมทั้งท่านผู้ชมที่กำลังชมรายการอยู่ขณะนี้นะคะ พบกันอีกเช่นเคยภาษาอังกฤษชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 นะคะ และนักเรียนที่ร่วมรายการวันนี้เป็นชั้นม .4/2 โอเค ครั้งที่แล้วนะคะเราก็ดูผลงานของเพื่อนไปแล้วนะคะ แล้วก็รอผลงานของเพื่อนอีกที่ยังเหลือวันนี้บอกแล้วว่าเป็น deadline ใช่ไหมเป็น deadline แปลว่าอะไร เส้นตาย <laughs> เพื่อนบอกเส้นตายนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะ ก็อยากได้คะแนนก็ส่งมาละกันอ่ะทีนี้ครั้งที่แล้วครูพาไปเที่ยวที่ไหนมาคะ ที่ Edinburgh. Where is Edinburgh? Where is Edinburgh? In Scotland. Edinburgh is the capital city of Scotland, right? In Britain. เอาละค่ะ วันนี้เดี๋ยวเรามาทบทวนนะคะในเรื่องของเอดินเบิร์กตอนที่ 2 นะคะ เราไปดูผลการเรียนรู้ที่คาดหวังค่ะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาค่ะ ไปเลยค่ะ จะเสนอเป็นตอนที่ 2 นะคะ ก็เป็นอันนี้ก็จะเป็นภาพของ entertainment ก็คือเรื่องของอะไรนะคะ ความสนุกสนานเพลิดเพลินที่เขาจัดขึ้นในงานของ Edinburgh Festival เมื่อนักเรียนเรียนแล้วสามารถบรรยายและสนทนาเกี่ยวกับเทศกาลและเหตุการณ์ที่สำคัญได้นะคะเราใช้ว่า describing cities and events. Describing ก็คือการบรรยาย cities เมือง events ก็คืออะไรนะคะ เหตุการณ์ต่างๆ นั่นเองนะคะ วันนี้เราจะทำแบบฝึกหัดด้วยนะคะใน workbook นักเรียนเตรียมด้วยใครไม่มีก็ไปซีร็อกซ์มา ทุกครั้งมีคะแนนนะคะ ทีนี้เราจะทบทวนนิดหนึ่งนะคะ เรามาดูในหนังสือค่ะ ในเรื่องของ Edinburgh Lesson D อ้าว มาดูเลย ครั้งที่แล้ว4/2 เป็นปลายทาง เรามาดูนะคะ นี่คือเนื้อหา ดูนะคะคำถามของครู 5 ข้อครั้งที่แล้ว เสร็จหรือยังคะ เขียนหรือยัง แย้วคืออะไร ยังทางนี้ยังทางโน้นแล้วรวมกัน แย้วเลยไม่รู้อะไรกันแน่อ่ะ number one ตอบนะคะ ถ้าไม่ตอบเดี๋ยว one by one one by one แปลว่า ตัวต่อตัว <laughs> ห้ามลุมนะ Number one, when does the festival in Edinburgh take place? ใครตอบได้ตอบเลยค่ะ When does the festival in Edinburgh take place? When คำว่า when คือ เมื่อไร เมื่อไร แปลว่าไม่ได้ทำห้าข้อมีคะแนนด้วยนะ ไปหาคำถามเอาเอง ไปหาได้ที่ไหนคะ ตามร้านขายยาห้าข้อมีคะแนนนะคะทำเดี่ยวด้วยไม่รวม When does the festival take place? When เร็ว เมื่อกี้ตอบแว่วๆแล้ว Every year ตรงไหนคะ บรรทัดที่ มีไหมคะ ไม่มี นี่ใช่ไหม ไม่ใช่ ตรงไหนคะ ข้างใต้ บรรทัดที่ 9 และ 10 นะคะ บอกว่าอ่านพร้อมครูค่ะ There is a festival in Edinburgh every year in August. Festival festival เทศกาลนี้จัดขึ้นที่เอดินเบิร์ก every year ทุกปีในเดือน August สิงหาคมนะคะ Jazz Music Festival เทศกาลดนตรีแจ๊สที่จัดขึ้นที่หัวหิน เราก็มีเป็นไงคะ every year ทุกปี แต่จำไม่ได้ว่าเดือนไหน ใครจำได้คะเดือนไหนจำไม่ได้ แล้วก็มีหัวหิน Food Festival เทศกาลอาหารทะเลนะคะ ก็จัดขึ้นเป็นไงคะ every year เดือนไหนจำได้ไหมช่วงนี้แหละ ช่วงฤดูหนาวนี่แหละช่วงฤดูหนาวนี่แหละนะคะคำว่า festival ก็คือเทศกาลนั่นเองนะคะลอยกระทง festival ประมาณนี้นะคะอ่ะข้อหนึ่งไปแล้วนะคะ นักเรียนคำถาม 5 ข้อที่ไม่ได้จด ไปหาจดนะคะ แล้วทำมาด้วย Number two, what can you see in the festival? What can you see in the festival? ค่ะ บรรทัดที่ 11เราก็จะดูอะไรคะ It is an international festival เป็นงานเทศกาลระดับนานาชาติ and it includes music. We can see music, films, plays and many other events. เราก็จะได้ดูหลาย ๆ อย่างด้วยกัน เก่งมาก Good job. Number three, How long does the festival last? How long? How long แปลว่าอะไรคะ How long นานแค่ไหนกี่วัน งานนี้มีกี่วัน บรรทัดที่ 14 นะคะ The festival goes on for 4 weeks นั้นตอบสั้นๆว่า 4 weeks ก็โอเค งานนี้จะมีทั้งหมด 4 สัปดาห์ด้วยกันนะคะ 4 สัปดาห์ 4 week นะ โอเค คำถามข้อต่อไปนะคะ ข้อที่ 4 What is the best thing about the festival? The best thing about the festival ฮะสิ่งที่ดีที่สุดในเทศกาลนี้คืออะไร คือ อ่านต่อมาค่ะ เขาว่าอะไร เจอไหมคะ The best thing about the festival is the อะไรคะ The free entertainment outside ก็คือดูอะไรคะ ความเพลิดเพลินมหรสพทุกอย่างทำไมคะ ชมฟรี เสียแค่ผ่านบัตรผ่านประตูไม่ใช่นะคะ คือฟรีทั้งหมดนะคะ นี่คือสิ่งที่ดีที่สุดของผู้เขียน เขาบอกสิ่งที่ดีที่สุดเนี่ยเขาว่าน่าจะเป็นการชมฟรีนะคะ The last one, number five. What do people do? What do people do? คนเขาไปทำอะไรกันคะที่เทศกาลนี้ ไปทำอะไรกันคะ The streets are full of singers. ตามถนนหนทางเต็มไปด้วยนักร้อง actors นักแสดง and jugglers. Jugglers คือนักอะไรคะ นักมายากล Jugglers นี่เล่นอะไรคะ มาดูไอที่โยนโยนนักเรียนบอกไอที่โยนโยนน่ะนี่ค่ะคือภาพของ jugglers นะคะ การเล่นแบบนี้เรียกว่า juggling juggling นะคะคือการโยนบอลหรือโยนไอ้ฮะไม้ลูกไฟแบบนี้นะคะ ตั้งแต่ 4 อันขึ้นไป 4 ลูกขึ้นไป ถ้า 2 อันก็ธรรมดา ถูกไหมคะ ธรรมดาโยนได้ไหมรับได้ไหมได้ <laughs> รับไม่ได้นะลูกบอล2ลูกยังรับไม่ได้เลย อันนี้ประมาณ 4 ขึ้นไป แล้วก็แพร่ไป 6 8 นี่เรียกว่า juggler คนที่เล่นนี่นะคะ เอาละ5ข้อเรียบร้อยไปแล้ว เอาละทีนี้เราก็จะมาดูต่อไปนะคะ วันนี้เราจะทำกิจกรรมกัน ฟังนะคะนักเรียนต้องส่งนะคะ อันนี้ส่งงานนะคะ A4 นะคะ ของใครก็ของมัน ตอนนี้เช็คงานมาแล้วนะ มีไม่ส่งเยอะเหมือนกัน ในบางคนไม่ส่งเลยมีนะคะ เพราะฉะนั้นติดตามด้วยนะ เอาละทีนี้เราก็มาดู exercise นักเรียนหยิบ workbook ขึ้นมาเลยค่ะ Exercise วันนี้เป็น lesson D เจอหรือยัง เจอแล้ว คำสั่งบอกว่า read the text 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 ก็คือเนื้อเรื่อง เนื้อเรื่อง อ้าวรอเปิดให้เจอก่อนเปิดเจอ นักเรียน workbook หน้าเท่าไหร่47ใครไม่มีไปซีหรอก เดี๋ยวครูจะดูนะใครส่งงานครบนี่ให้เกรดไปเลยนะ ให้เกรดผ่านไปเลยนะ เกรดอะไรไม่บอก เปิดแล้วนะของเก่ายังไม่ทำเลยเมื่อวานนี้ เติมบทสนทนาดูจากแผนที่แล้วเติม Read the text on Edinburgh in your student's book. Complete the puzzle below. อ๋อ อันนี้ให้ เติมข้อความในช่องว่างให้สมบูรณ์ก่อนนะคะเสร็จแล้ว ด้านขวามือมันจะเป็นตารางมาให้ ทำ crossword puzzle คืออะไรคะ เอา คำ เติมในช่องว่างที่เห็นนี้เสร็จแล้วทั้งหมดมี 11 ข้อเมื่อเติมแล้วเราก็จะได้คำไปเติมใน crossword ที่เป็นตารางเปล่าๆด้านขวามือเมื่อเติมแล้วจะได้คำศัพท์ vocabulary ขึ้นมาหนึ่งคำนะเอาละเราเริ่มค่ะ Edinburgh is in the dot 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 of Scotland ข้อมูลเอาที่ไหน ในเนื้อเรื่องเมื่อกี้นี้ ดูเลยค่ะนักเรียนเสร็จแล้วบอกครูว่าคำตอบคืออะไรอยู่บรรทัดที่เท่าไหร่ Edinburgh is in the south east south east บรรทัดไหนคะ บรรทัดที่สองบรรทัดที่สองไม่มีหนังสือทำไงดี ไม่มีหนังสือทำไงดี นักเรียนโตแล้วนะรับผิดชอบตัวเอง บรรทัดที่สองใช่ไหมคะ เมื่อเราได้แล้วเราเติมลงไปเลยอ้าวนักเรียนเติมได้หรือยังเติมคำว่า south east ก็จะได้ว่าอะไรคะอ่านพร้อมกัน all together Edinburgh is in the south east of Scotland เอดินเบิร์กนั้นอยู่ทางตะวันออกเฉียงใต้ของสกอตแลนด์เมื่อวานให้ดูแผนที่ไปแล้วนะคะ Scott Hamilton plays the อะไรนักเรียนก็ไปดูในข้อมูลบางคนจำได้ตอบเลยแต่ยังจำไม่ได้ดูในข้อมูลหาไปค่ะ คำถามข้อที่หนึ่งคำตอบจะอยู่บรรทัดแรกๆ Play the Saxophone plays the saxophone. Scott Hamilton เป็นนักดนตรีนะฮะ He is a musician who plays the saxophone. เขาเล่น saxophone เป่า saxophone นั่นเองนะคะ ผู้หญิงเป่าแซกโซโฟนเท่ไหมเท่นะ ผู้ชายก็งั้นๆแหละนะงั้นๆแหละ อ่ะ ต่อไปค่ะ Number three. The military tattoo is a spectacular อ้าว เร็วค่ะ ดูเนื้อเรื่องไป บรรทัดที่ เลย10มานักเรียนเมื่อกี้เราอ่านเราต้องจำได้สิว่าคำเนี้ยศัพท์ตัวเนี้ยมันอยู่ประมาณบรรทัดที่เท่าไหร่ เพราะเมื่อกี้เราอ่านไปแล้วหนึ่งรอบ ถูกไหมคะ เออ ต้องจำได้สิ มันผ่านตาเราไปแล้วเมื่อกี้นี้ เร็ว ดึงดึงดึงเร็วเร็วเมื่อกี้เราเจอ saxophone player ใช่ไหม ประมาณบรรทัดที่20เท่าไหร่20เท่าไหร่27ใช่ไหม